แล้วแมคโครกลับบ้าน
เอาโอ้ยจบ
นุ่นหวานใส่กล้องหน่อยสินุ่นนุ่นหวานใส่กล้องหน่อยสิ
พี่ขอ พี่ขออนุญาตถ่ายคลิปนะ
<laughs> โอ้ดูเขากินมาม่า
อ้าว้
โอ ยป้อนกันอีกวันนี้โอ้ย
เอาทำไมถึงได้นอนกิน
กินข้าวในห้องแอร์ครับ
ไม่มีคนป้อน ไม่มีคนป้อนนะครับ
โอ้ <laughs>
อะไรน่ะหม้อร้อนบ่
อ๋อมาม่าหม้อร้อน
พี่ว่าจะชวนไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านที่เราไปกินน่ะ
กินอีกไหมกินอีกไหม
กินเสร็จแล้วพี่ ค่อยไปเจอกันที่บ้าน
จ้า เดี๋ยวพี่จะแวะไป
เดี๋ยวจะนับตัว
อะไรนะ
กินเสร็จเดี๋ยวจะนับตั๋ว
นับตั๋ว
อ๋อกินเสร็จเดี๋ยวจะนับตั๋วเช็คเที่ยว
อ๋อ ได้ยินว่าตกใจเวิร์ด ฝนไม่ตกว่ะจ๊ะ แต่ว่าฟ้ามันมืดมากเลยนะ
เออเหมือนฝนจะตกเนาะนุ่นเนาะ
เดี๋ยวพี่จะแวะเข้า ปราสาทเอาโควิดไปฝากนนท์นะ
ว้ายก็วางสั่น
<laughs> นนท์มันหยันโควิดเนาะไอ้หลายจ๋า <laughs> เออ ทำไมทุเรศแท้
ยัง ยังล่ะ
ถ่ายไปใหม่สิ
เป็นหยังเป็นหยัง
<laughs> มันเลิกเสือกินเขา
<laughs>
<laughs> โอเคเจอกัน
โอ้ยสมหวานก่อนจะไปถึงจะเนาะคู่นี้นะครับพระเอกกับนางเอกของผมเนี่ย
เรากำลังจะเอาทุเรียนไปฝาก
หวานตลอดเลยโอ้พี่น้องเอ้ย
เรากำลังจะเอาทุเรียนไปฝาก
เขาวางแล้ว
เขาวางแล้ว
<laughs>
แต่เจ้ายังไม่วาง
พอดี สาวนุ่นโทรมานะพอดี ผมเนี่ย สองคนนะ จะไป ว่าจะไปถ่ายคลิปตอนที่เขาทำงานอยู่แล้วเขาบอกว่างานหมด
งานหมดเจอกันที่บ้าน
โทรมาบอกว่ากินข้าวกำลังกินข้าวอยู่บนรถเลยเมื่อกี้นี้ ไปเจอกันที่บ้านว่างั้นครับ เจอกันที่ไหนก็ได้ ขอให้ FC มีความสุขเราก็ดีใจ
แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงตอนไหนตีบแบบ
ตอนนี้ซึ่งตอนนี้เนี่ย
จอดบ่อยมากแวะบ่อยมากอ่ะ
เราน่ะยังอยู่ที่เขตของอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์อยู่เลย
เจอทีมงานไหนก็จอดก็เลยไม่ถึงสักที
มุ่งหน้าไปนู่นแหละอำเภอปราสาทก็ไกลอยู่
เดี๋ยววันนี้เราจะไปรีวิวเดี๋ยววันนี้คุณจะไปรีวิวให้ พี่นนท์รถดำซิ่งพาทุเรียนให้สาวนุ่นกิน
เฮ้ยทุเรียนเลย
เรา มารอดูกันคือแบบว่า ยั่วน้องหลายรอบแล้ว
ยั่วอะไร
ยั่วหมายถึงว่าเอาวุ้นซื้อทุเรียนกินบ่อยแล้วน้องก็หิวไง น้องก็เลยซื้อมาฝากหน่อย
ถ้าปอกเหมือนตัวเองปอกเดี๋ยว ขาลงขาเลือดปุ๊บ
ตาย เจ็บ
นนหัวร้อนอีกทุ่มนุ่นทำไง
เออ
เออ
เอาก็มันก็ว่าจะซื้อไว้เป็นแพ็คเมื่อวานกลัวมันสุกแรงไงมันเละแล้วไม่รู้ว่าเราจะมาตอนไหนเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องซื้อเป็นลูกอ่ะ
เดี๋ยว นุ่นก็สมมตินุ่นนึกภาพตามนะทุกคนนึกภาพตามนะนนกำลังเอาทุเรียนเตรียมจะผ่าแล้วทีนี้
อืม
แล้วนุ่นก็ถือกล้องมาถ่ายวันนี้หนุ่มนนจะผ่าทุเรียนให้สาวนุ่นกิน แล้วก็ผ่าไปผ่ามาน้ำทุเรียนไป
ทิม
ตำขาตำมือทีนี้
<laughs> บ่ได้กินซ้ำแล้วน่าจะเกลียด
นนก็ หัวร้อนอีกเฮ้ย ไม่โอ้ยข่อยว่าเห็นเจ้าข่อยขอโทษเด้อ <laughs> นะครับ คงจะน่าดูนะครับ เอาไว้ <laughs> ดูกับตาดีกว่า
ไปรอดูพี่นนท์ผ่าทุเรียนนะ
ไปรอดูดีกว่าแล้ว เอาไว้เท่านี้พอครับตอนนี้ที่ตับเป็นก่อนครับนี่
หิวเลยอ่ะ